สระบุรี ในชาวสระบุรี ลุกขึ้นมารวมพลังกันหนึ่งทีม ให้เขารู้วันนี้คือทีมของสระบุรี Yeah man, tell them that. ได้ไหม ถ้าได้ ทุกคน ชูมือขึ้นมา Let's do this shit. What? สระบุรี TRU ทีม one dream หนึ่งทีมหนึ่งฝันไม่ว่าใครหน้าไหนเราพร้อมประชันสระบุรี TRU ทีม one dream หนึ่งทีมหนึ่งฝันไม่ว่าใครหน้าไหนเราพร้อมประชัน Everybody say สระบุรี say สระบุรี say We fly high and strong. We fly high and strong.
ส่วนเจ้าบ้านในวันนี้ครับมาในชุดเสื้อสีเกงครับสีแสดเกงสีดำ แล้วก็ขอบคุณไปถึงน้องๆจากสระบุรีด้วยนะครับวันนี้มีการถ่ายทอดสดนะ ถ่ายทอดสดผ่านทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ 16 นาฬิกาครับแหมเมื่อวานนี้ครับฝนเทลงมาตั้งแต่ช่วง 4 โมงเย็นครับจนดึกเลยนะที่ชัยภูมิครับสภาพสนามวันนี้
คนบอกชัดอะ ตอนนี้มีปัญหานะครับ เราโหม่งเข้าไปแล้วแต่ ไลแมนไม่ให้ประตูครับ งงกันทั้งสนามครับเราได้ประตูแล้ว ผู้ตัดสินไลแมนไม่ให้ครับ ตอนนี้ยังลุ้นอยู่นะครับว่าจะได้ประตูไม่ได้ครับ สรุปครับผู้ตัดสิน ให้เราได้ประตูนะครับ
สระบุรี
ขึ้นนำแล้ว
ทีอาร์ยูครับ ขึ้นนำ1-0 สระบุรี ทีอาร์ยูเอฟซีครับ ขึ้นนำ2-0 จากการนำประตูของ หมายเลข 7ครับวสันต์สุโน
2-0แล้วครับสันติโลประตูที่2ในนาทีที่ 20
ขอเชิญปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ Saraburi TRU เอฟซีครับขึ้นนำมาจากผมเอฟซีในครึ่งแรกครับ2-0นะเดี๋ยวพักสักครู่นะครับ นะครับนอกจากนี้นะครับในเลข2ครับรับเลยครับนะในเลข2ของศูนย์หน้าการหน้ามาด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้เริ่มย้อนแสงนะ ใช่ปะ
Saraburi TRU ครับ ขึ้นนำ3-0ครับ วันนี้ภูมิเอฟซีเป็นตัวเล่นครับ ส่งหมายเลข31ลงไปครับธนากรบุญญาพิจิตร ส่งหมายเลขถอดหมายเลข32ออกครับชวริตไปแดง
วันนี้เอา3 แต้มกลับไปพี่น้องตลอด หมดเวลาการแข่งขันครับ
ขอเชิญปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
มาแชร์
เป็นทาง Saraburi TRU เอฟซีครับบุกมาเก็บ3แต้มจากบ้านของมาแชร์ได้ครับเป็นสกอร์3-0ครับ ขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมินะครับ
ทีอายูจะ
ขอบคุณพี่น้องจากสระบุรีด้วยนะครับ
รับกับอยุธยาวอริเวอร์
เวลา 16 นาฬิกา ที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้ขอบคุณผู้
เอาทีมาช่วยหน่อย นี่รุ่นนี้ไงเด็ก ไม่รู้สับยอฮะไม่รู้สับยอ เปล่า